ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามของสาทรครับมาดูคู่ ถือว่าน่าสนใจนะครับป๊อกภูกระดึงนะครับ นะ ใช้เฉพาะหลังเท้าอย่างเดียวนะครับ กำลังสดได้ที่เลยนะฮะ <laughs> ต้องขอสวัสดีนะครับไปยังบรรดาแฟนเพจแล้วก็เพื่อนสมาชิกของช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับวันนี้นะฮะเราไม่ค่อยได้ ทำคลิปให้บรรดาแฟนเพจหรือเพื่อน YouTube ได้ชมกัน ถือว่าเป็นคู่แรกครับประจำสัปดาห์นี้ครับ ป๊อกภูกระดึงครับใช้หลังเท้าอย่างเดียวครับนะก็ ถือว่าหลายปีแล้วครับที่เจ้าตัว ประสบปัญหากับ โรครุมเร้านะครับแต่ก็ถือว่าฟิตเหมือนกัน หกต่อเจ็ดครับ ป๊อกภูกระดึงนี่ฮะ เอาแล้วครับอืม โอ้โหนิ่งเลยกันเนี่ย โอ้โหเจ็ดเท่าเลยครับ อืมจังหวะของป๊อกภูกระดึง ป๊อกภูกระดึงนี่ให้ทาง ผู้เล่นเดินสายนะครับ ประยุทธ์นะครับ เอาเลยครับแปดต่อเจ็ดครับประยุทธ์ ประยุทธ์นี่โอ้ นี่ฮะป๊อกภูกระดึง ประยุทธ์มาแล้วครับโอ้โหล็อกกันอยู่จริงๆ เก้าต่อเจ็ดเลยครับ แปดต่อเจ็ดครับ มาครับโอ้ จังหวะแบบนี้โดนเท้าซ้ายเสิร์ฟครับ ลองรองเท้าดูดู รองเท้าเนี่ย ดูครับเบอร์ซะใหญ่เลยนะ
สี่สิบหกครับ
เบอร์เบอร์เท่าไหร่นะ
สี่สิบหก
แต่ก็รองเท้านี่ใส่เบอร์สี่สิบหก
ใช่ครับ
แล้วส่วนมากเนี่ยใส่เพราะเกี่ยวกับรองเท้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับมัน
โอเค
หน้ามันใหญ่พื้นที่มันใหญ่
พื้นที่มันใหญ่โอ้แต่งตัวยังกระเชเลย แปดต่อหกครับ มาครับประยุทธ์ อือหือ ดูครับดูลีลาครับลีลานี้ เอาเลยครับประยุทธ์เปิดด้วยซ้ายประยุทธ์นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่วันนี้เจ้าตัวเนี่ย เลือกที่จะเล่นไปกับข้ามหัวครับ เนี่ยโอ้ สองนาทียี่สิบเก้าวินาทีเราอยู่มาในช่วงปลายเกมนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ของสาทรครับ สิบต่อเจ็ดครับ เนี่ยประยุทธ์เปิดด้วยซ้ายครับลั่นมาเลย เอาละครับป๊อกภูกระดึงความเนียนมาแล้วครับ สวนมาครับ คือหลังเท้านี่เจ้าตัวเคยออกไทย พี บี เอส มาแล้วนะไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับสำหรับป๊อกภูกระดึงนะครับส่วนประยุทธ์เนี่ยก็เป็น นักตะกร้อเดินสายครับนะฮะอยู่ในโซนของฝั่งธน นะในเหลี่ยมนี้ไม่เคยจะเจอกันมาก่อนครับประยุทธ์เนี่ย น่าจะมาที่สนามสาทรแทบจะทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่สนามซ้อมหลักอยู่ที่ไหนนี่แอดมินไม่ทราบเหมือนกัน เจ็ดต่อสิบครับ ป๊อกภูกระดึงได้ที่สิบแต้มครับ โอ้ยเนี่ย บางครั้งเนี่ยในเหลี่ยมนี้นี่อาจจะ คิดว่าประยุทธ์นี่ก็ถือว่า เจ้าตัวก็คิดว่าไหวเลยครับ สิบต่อเจ็ดครับ เนี่ยโดนเท้าซ้ายอีกแล้วครับประยุทธ์ โดนจี้ด้วยเบสิกจริงๆครับวันนี้ เอาเลยครับเบิ้ลอีกแล้วประยุทธ์เนี่ย อู้หลังเท้านี่คือ ต้องแบบซ้อมให้เยอะนะครับ มาเลยครับเนี่ย แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นโรคไตด้วยนะฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้งเลยนะแอดมินบอกได้เลยว่า เจ้าตัวนี่ฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้งเลยนะครับ นะป่วยกี่ปีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินถามก่อนป่วยป่วยโรคไตกี่ปีแล้ว
สิบสี่
สิบสี่ปีกับการเป็นโรคไต
ฟอกสามครั้ง
สามครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมโอ้โห สิบสี่ปีครับกับการที่เจ้าตัวรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตแล้วก็ฟอกไต สัปดาห์ละสามครั้งเลยนะฮะ โอ้ต้องยอมครับถ้าเป็นแอดมินเนี่ยน่าจะไปตั้งแต่สามรอบสามปีแรกเลยครับ โอ้ต้องยอมเขาจริงๆ เอาเลยครับป๊อกภูกระดึง ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันครับทางด้านของ คู่แข่งเนี่ยก็ถือว่าดีครับประยุทธ์เนี่ย แล้วการเป็นโรคไตเนี่ยมันเหนื่อยเร็วด้วยนะครับ มาครับ โอ้โห อืม เอาเลยครับ แปดต่อสิบครับ สิบสองแต้มประยุทธ์ครับต้องหา พื้นที่กับเกมเสิร์ฟเหมือนกันครับ แปดต่อสิบ ป๊อกภูดึงเนี่ยใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ หลังเท้าล่างเลยนะบอกได้เลยว่านะฮะ โอ้โห หลังเท้าล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยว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 ถามก่อนแต่ก่อนเหนื่อยแบบนี้ไหมก่อน
ไม่เหนื่อยครับแต่ตอนนี้เหนื่อยมาก
แต่ทุกวันนี้เหนื่อยมากเล่นนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมโอ้สุดยอดมากครับ สิบต่อแปดครับ ป๊อกภูดึงห่างที่สองแต้มนี่ฮะเกมเสิร์ฟของป๊อกต้องอาศัยเกมเสิร์ฟแล้วครับ เนี่ยเท้าซ้ายเท้าขวาแทนวินบอกได้เลยว่าป๊อกภูกระดึงค่อนข้างที่จะเห็นเหนื่อยแล้วนะครับนะฮะ เนี่ยประสบการณ์อาจมีครับเบสิกอาจมีนะแต่จังหวะนี้ จังหวะอาจมีเหมือนกันแต่ความฟิตเนี่ยไม่ได้นะนี่ฮะ เก้าสิบครับ อืม เป็นโรคไตสิบกว่าปีครับ โอ้ได้ถึงระดับนี้นี่ก็ แอดมินต้องบอกว่ายอมใจน้องเขาเลยนะครับ เพราะกูดึงนั่นจะอายุสามสิบกว่าๆนะครับยังไม่ถึงสี่ แปดต่อสิบครับ เอาเลยครับดูมาดูจังหวะนี้ของ ทางด้านประวิตรครับประยุทธ์ แปดต่อสิบครับ มาครับ ป๊อกภูกระดึง โอ้ยหลังเท้าซ้ายหลังเท้าขวานี่นิ่งเหลือเกินเอาเลยครับ ข้ามหลังเท้าซ้ายด้วยนะ กฎกติกามีอยู่ว่าหลังเท้าได้ทุกอย่างนะครับแต่ทางด้านป๊อกภูกระดึงข้ามเฉพาะหลังเท้าซ้ายนะครับนะส่วนประยุทธ์แปรซ้ายแปรขวาได้หมดเลยครับหัวได้หมดเลย เก้าต่อสิบครับจะรอดหรือไม่รอดวันนี้ความฟิต คนเป็นโรคไต เนี่ยหลังเท้าซ้ายด้วย เนี่ยประยุทธ์โอ้สิบเท่าครับ อือหือ โอ้โหประยุทธ์ครับ สิบต่อสิบครับสิบสองแต้มครับ เนี่ยประยุทธ์ รับหลังเท้าทุกอย่างข้ามหลังเท้าซ้ายนะครับเนี่ยประยุทธ์มาครับ ป๊อกภูกระดึงหาพื้นที่เจาะแล้วครับ โอ้ ประยุทธ์นี่ก็ถือว่าสู้เลยครับเอาเลยครับมีเซตสองไหม เอาเลยครับประยุทธ์ ประยุทธ์เปิดด้วยแปรซ้ายสองครั้ง ออกครับโอ้โห ประยุทธ์ เจ้าตัวชื่อ ชื่อไม่น่าจะประยุทธ์นะแต่ทางด้านสาทร คือหน้าเจ้าเจ้าตัวคล้ายๆกับประยุทธ์นะก็เลยตั้งฉายาว่าประยุทธ์นะครับ แต่ชื่อจริงในแอดมินไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่ออะไร นะฮะ เนี่ย สิบกว่าปีครับ กับการ โรคไตโรครุมเร้านะครับ โอ้โห โอ้โหมาดูมา มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะ
ขอเช็ด หน้ากล้องกันนะ
นะดูดู นี่ครับเขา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 บอกว่าเขาชื่อประยุทธ์เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อจริงชื่ออะไร
ประยุทธ์เรื่องแสง
ประยุทธ์เรืองแสง
เฮ้ยเอาไหนเขา
เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้า เขาเขาเขาบอกว่าชื่ออะไรนะ
ประยุทธ์อยู่ยาว
ชื่อจริงชื่อประยุทธ์เรืองแสงโอเค แต้มเท่าไหร่เกมเท่าไหร่ เกมสิบสองนะครับแต้มอยู่ที่สิบเท่าครับ โอ้ โอ้ประยุทธ์ครับ ชื่อจริงเจ้าตัวชื่อประยุทธ์นะครับประยุทธ์นามสกุลเรืองแสงนะครับ น่าจะเป็นไกด์ท่องเที่ยวตามตามโรงแรมนะครับ พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก สิบเท่าครับ เนี่ยเปิดด้านซ้ายซ้ายครับ รับขวารับขวาอีกครั้งหนึ่งข้ามเท้าซ้ายเอ้า ประยุทธ์ครับโอ้โห อืมและสิ่งสำคัญนี่ป๊อกภูกระดึงโรคไตนะฮะ นี่ฮะประยุทธ์ ดิ้นแล้วครับ โอ้โห นี่ป๊อกภูกระดึงรับนี่ไงป๊อกเอ้า ประยุทธ์ครับ ประยุทธ์จะเหนื่อยก่อนป๊อกหรือป๊อกจะเหนื่อยก่อนประยุทธ์เรียบร้อยครับโอ้จังหวะเดี๋ยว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  มันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบอกผมทีมันเหนื่อยไหมครับ
สุดๆเลย
โอ้โห คือให้เขารับทุกอย่างใช่ไหม
หลังเท้าอย่างเดียว
รับรับหลังเท้า ใช่ไหมรับหลังเท้าแล้วก็ ข้ามหลังเท้าซ้าย
ข้าม ข้ามหลังเท้าซ้าย
อืมคิดว่าแผลนี้ใส่ที่สุดเลยนะ ใส่ไหม
ผมก็มั่นใจนะ
<laughs> อ่ะ
ยังไม่เกม
เป็นกำลังใจให้กันต่อสู้ต่อไปครับนะฮะบนเส้นทางสายกีฬา สิบเอ็ด ต่อสิบครับ ขึ้นแท่นไปรอแล้วครับสำหรับป๊อกภูกระดึง เกมหรือไม่เกมครับ อือหือ จังหวะนี้เอ้าออกครับโอ้จังหวะของประยุทธ์แพ้ป๊อกภูกระดึงไปด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบครับโอ้โหต้อง ต้องบอกเบรกแรกนี่ไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอ้แล้วทางป๊อกภูกระดึงเป็นโรคไตด้วยสิบกว่าปีเลยหลังจากเป็นโรคไตนะครับ โอ้โห อือหือ ต้องบอกว่า สถานการณ์แบบนี้ โอ้โห พักก่อนเขาขอพักก่อน อันนี้ก็คือป๊อกภูกระดึงนะครับเดี๋ยว ตอบ บอกพี่น้องเดี๋ยวผมขอสอบสอบถามแทนพี่น้องชาว YouTube หน่อยว่าเป็นกี่ปีแล้วนะครับ สิบสี่ปีครึ่งกับการเป็นโรคไต โอ้โหฟอกไตสัปดาห์ละสามนะ สัปดาห์ละสามรอบ โอ้ฟอกไตนี่ก็คือเอาเลือดออกใช่ไหมเอาเลือดออกจากร่างกาย โอ้โหฟอกเลือดนะฮะ แต่ก็ถือว่าเล่นหลังเท้าได้เนียนเหลือเกินนะครับอ่ะ แอดมินเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับสู้กันต่อไปผ่านช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับ นะครับก็เกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องของ เกิดป่วยแก่เก็บตายนี่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับทุกคนก็ต้องสู้นะฮะ สู้เพื่อความอยู่รอดนะครับ นะฮะผลปรากฏว่าครับทางด้านของป๊อกภูกระดึง นะครับเอาชนะประยุทธ์ ไปด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบคว้าเงินรางวัลในเหลี่ยมนี้ไปครอง ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เลยในช่อง YouTube นะครับเมื่อคืนนี้แอดมินไม่ได้ไป ที่รามอินทรานะครับช่วงนี้เนี่ยคลิปไม่มีลงให้ดูจริงๆเพราะว่า ฤดูฤดูอะไรไม่รู้นะฝนตกทั่วพื้นที่กรุงเทพนะครับทั้งกลางคืนกลางวันเลยนะฮะฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางนะครับบางกอกตะกร้อ Official และช่องทางเพจตะกร้อ Official ขอบคุณและสวัสดีครับ